ต่อเลยครับชุดสวยงามมากครับชุดสีทองทั้งชุดเลย
ได้ค่ะ ค่ะ
อยากทราบความรู้สึกของคืนวันนี้ครับ
จะบอกว่าน่าจะเป็นคืนที่สาวๆปลดปล่อยเหมือนเป็นคืนปล่อยผีหน่อยๆ
ได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้คือแบบบางคนแบบน้ำตาแตกร้องไห้กันนะ
ใช่ ใช่ใช่ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยค่ะพรฟ้าก็เป็นเหมือนกันที่น้ำตาแตกเพราะว่ารู้สึกว่า เขาจี้เราจริง ๆ เพื่อที่จะแบบล้วงคำถามเชิงลึก ดูทัศนคติเชิงลึกของเราอย่างนี้ค่ะ
มาวันนี้ก็ได้ผ่อนคลาย
ใช่ผ่อนคลายมากแล้วก็สาวๆทุกคนดู happy มากเลย ดูจากแบบสายตาของทุกคนแล้ว
แต่อยากให้พูดถึงชุดหน่อยครับ
อ๋อได้ค่ะ ก็ชุดด้วยความที่เป็นทีมสีเงินทีมสีทองกับสีดำนะคะพรฟ้าก็เลยออกมาเป็นลุคนี้ก็คือเน้นสีทองเป็นหลักเพราะว่าเราตีโจทย์ว่าเป็นลุค top party นะคะ แล้วก็จะมีความแหวกของความเซ็กซี่หน่อยๆนะคะ ส่วนผมค่ะ ก็จะใส่รายละเอียดของความเป็น New York party girl เข้าไปใช่ค่ะ แล้วก็จะมีdetail เรื่องของแบบนิดๆหน่อยๆด้วย
สวยงามมากครับ ให้ดูผมน้อง อันนี้ทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเองหมดเลยค่ะ ในเวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมง
ว้าวเก่งมากเลยครับเรียกว่าพร้อมแล้วนะฮะนะ ถ้าได้มงจริงๆไป Universe นี่คือพร้อมเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวหนูย่อรอรับมงเลย
โอเค
<laughs> ได้ค่ะ แล้ววันนี้ได้ทานอะไรหรือยังคะ
ทานแล้วครับทานแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวหานางงามมาก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับพรฟ้า
ใช่จะได้ไม่ขาดช่วงขอบคุณค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ